สวัสดีครับวันนี้พามาดู City ปี 2000 นะครับ ตัวนี้พวงมาลัยธรรมดา ภาษีเต็มนะครับภาษี 66 มีแค่เล่ม ชุดโอนไม่มีนะครับรถแต่งสวยลงแม็ก โหลดเตี้ยนะครับจัดทรงเรียบร้อย สีสวย 90% นะครับแทบไม่มีริ้วรอยเลย ฟิล์มใส นะครับสวยๆ โหลดเตี้ยจัดทรงนะครับแอร์เย็นฉ่ำ เกียร์ธรรมดานะครับ หล่อๆครับคันนี้ 33,000 บาท มีแค่เล่มภาษี 66 เครื่อง 1,500 นะครับ ไม่ดมแก๊ส ภายในเบาะกำมะหยี่นะครับไมล์ 440,000 เกียร์กระปุกนะครับ แอร์เย็นฉ่ำ ภายในมีประตูซ้ายนะครับภายในประตูซ้ายไม่สวย นอกนั้นดูดีนะครับสะอาดเบาะไม่มีขาดนะครับ ความร้อนปกติ เดี๋ยวดูเครื่องกัน คันนี้ท่อมีขาดนะครับท่อหน้ามีขาด เสียงเลยไม่เพราะนะครับ ก็ไปแก้ไขเอาเองนะครับ เดี๋ยวทดลองขับให้ดูครับ ท่านใดอยากได้รถเก๋งนะครับไว้กันแดดกันฝน ใช้งาน <coughs> ขับเท่ๆหล่อๆนะครับ คันนี้เลยมีแอบซิ่งนะครับคันนี้ รอบเหยียบเป็นมาครับ ดึงๆเลยคันนี้ ไม่มีโบนะครับแต่ดึงดี เจ้าของเก่าน่าจะมีทำมาบ้าง เครื่องดีแอร์เย็นกระจกมือหมุนนะครับ ทั้ง4บาน ก็สนใจติดต่อเบอร์โทรศัพท์นะครับ 087-188-2272 นะครับ Facebook หนุ่มรถยกท่าตะเกียบนะครับ คันนี้ขับดีนะครับช่วงล่างก็ ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ก็ไปแก้ไขเอานะครับ ถ้าขับไม่เร็วมากแต่รถวิ่งดีมาก วิ่งดีเกิน เหยียบเป็นมาเลย ก็ไงฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ Facebook หนุ่มรถยกท่าตะเกียบช่อง YouTube หนุ่มรถยกท่าตะเกียบนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ